หรอยมาแม่หรอย
น่ายอม
เหนื่อยใจดู
ตัวยอมไม่ได้ไม่ไหวแล้วไม่ได้
ใครด่าไม่เอาอ่ะแม่ สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงครับวันนี้ก็ยังอยู่กันที่ บ้านที่พัทลุงเดี๋ยวเช้าวันนี้ผมจะพาแม่ไปจ่ายตลาดที่อำเภอปากพะยูนนะครับแล้วก็ไปทำธุระ ที่ธนาคารด้วยเดี๋ยวผมจะติดตามแม่นะครับแล้วก็ถ่ายทำแม่คลิปนี้นะครับดูว่าแม่จะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะฮะ แม่กำลังเตรียมตัวอยู่แม่เสร็จแล้วไหม กินแล้ว อ๋อ กินข้าวก่อนเหรอ โอเคโอเค แม่
นี่แบบไอ้แต่มึงนึกลุก
<laughs> แคบกินแต่ นี่แหละซิวดิ ไอ้เนี่ยอ๋อมันรูโบ้เลย สิว <laughs> เอาละพร้อมแล้ว ปิดจมูกทำไมแม่
นี่เด็
ฮะ กลัวอะไรกลัวโควิดอ่ะ
กลัวโควิด
<laughs> พ่อฝากใส่ถ่านนาฬิกาข้อมือครับ
เอาไปใช้เชื่อใจกับมันใช้แจ๊
อัน เสร็จแล้วไปอันนี้เราเอากุ้งหวานไปส่งด้วย ส่งไปรษณีย์ครับวันนี้ไปแม่เอากุ้งขึ้นรถเลย แม่ขับ แม่ขับเหรอแม่
ครับครับครับ
แม่ขับครับโอเคครับทุกคนไป ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดปากพะยูนนะครับเมื่อกี้ ไปทำธุระที่แบงก์มาหลายที่เลยแล้วก็แม่ก็เอา นาฬิกาของพ่อไปใส่ถ่านให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเดินหาแม่ครับว่าแม่อยู่ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้ แล้วแม่เธออะไร ฮะ อันข้องพิซซ่ากันไหม เบียร์พ่อมา ฮะ เบียร์พ่อมา ไป
มันกินก้อยไม่ได้หยุด
ไอ้เลย
กุ้งก็กิน
เฮ้ย
กุ้งก็มันกินก็ไป
แต่เมตราดเปียกเม็ดเยือตา
เหนื่อยเลยเช่นเหรอเช่นดูเลยแล้วก็จะกินเลย ไม่นี่พาแม่มากินข้าวตามสั่งนะครับที่ร้านอะไร
เราไปนั่นดิ
เราไปนั่นดิ <laughs> กรวดหินลักดินเล่อะ อ่ะ นี่ข้าวผัดน่ากินมากมากครับดูโห ผัดได้สวยงามมากเลย โอ้ลูกค้ามาเต็มหมดเลยอ่ะ ลอยมาแม่ลอย เหนื่อยใจดู
ตัวยอมไม่ได้ไม่ไหวแล้ว
ใครด่าไม่เอาอ่ะแม่
น่ะ
ฮะ ร้อยมาร้อยมาบอกคนชมที่
ร้อย
แรงกลางที่ทำแบบนี้
อร่อยมาก
นั่นทำไมเดี๋ยวอ้วนไม่มือเป็นไงเลยสิ
มือ
ฮะ
ก็แบบปั๊ม
ไปทำอะไรมา
เบิกเบียร์
ไปแบงค์มา
ต้นเบียร์
โอ้ร้อยจริงเจ๊ เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนนะครับผมอันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ